สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆไอ้ไส้น้องๆเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนน้องสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนเพื่อนในช่วงยามมื้อเช้าเนาะนะครับผมเวลาดีสามโมงเช้าเก้านาฬิกาคือเก่าคือเก่านะครับเพื่อนเพื่อนเนาะในช่วงนี้นะครับเพื่อนเพื่อนอากาศก็ยังหนาวอยู่นะครับเนาะในช่วงยามมื้อเช้านี่เย็นจ่อยๆนะครับเพื่อนเพื่อนเนาะนะครับผมกะอากาศหนาวก็ยังบ่ทันได้จางหายไปนะครับผมก็ยังมีความหนาวอยู่ในช่วงยามมื้อเช้าแล้วก็ยามมื้อย่ำเดึกๆนะครับเนาะแต่ว่าย่ำแรงก็สิอากาศเย็นๆดีๆสบายๆก็บ่ฮ้อนนะครับเนาะนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมอากาศยังบ่ทันเปลี่ยนไปถึงหน้าฮ้อนนะครับบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสีมาเบิงเลขตัวนี้ก็คือเพื่อนๆเพิ่นขอมานะครับผมก็คือจับชุดเต็มเจ้ามือสะอื้นให้แน่ว่าซั่นว่าเจ้ามือสะอื้นนะครับเพื่อนๆเลขชุดนี้เป็นชุดที่เฮาใส่มาในปีที่ผ่านมาคือปีหกห้าใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับเนาะนะครับผมสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีเดินยาวแล้วก็เข้าดีในงวดที่ในปีที่ผ่านมานะครับตลอดทั้งปีเลยแต่ว่าหลักสิบเนี่ยจะงอแงนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าตลอดหนึ่งปีนะครับตั้งแต่ มกราหกห้าจนว่ามาฮอดในงวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆรวมทั้งหมดแล้วหลุดทั้งหมดสี่งวดนะครับเนาะในหลักสิบตัวนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งหลักสิบสูตรเจ้ามือสะอื้นนะครับเนาะที่เฮาใส่เป็นประจำในปีที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้มันสิเป็นเลขสองสูตรชนแบบเดียวกันกับหลักหน่วยเจ้ามือเสือนคือกันแต่ว่าหลักหน่วยนั้นเดินดีกว่านะครับเนาะนะครับผมตั้งแต่ปีหกหานี่นะครับเนาะนะครับผมเดินมาแบบนี้ก็คือนี่นะครับถ้ามันชนแล้วมันจะมานะครับเนาะชนสามเลขสามมาหลักสิบนะชนห้าเลขห้ามาหลักสิบชนศูนย์เลขศูนย์มาหลักสิบชนศูนย์เลขศูนย์มาหลักสิบชนหนึ่งเลขหนึ่งมาหลักสิบชนห้าเลขห้ามาหลักสิบชนศูนย์เลขศูนย์มาหลักสิบนี่นะครับมันสิมาแบบนี้ในปีไก่นี่นะครับใช้มาตลอดทั้งปีนะครับเนาะนะครับผมบานที่นี่ถ้าเขาจับกันแล้วมันสิเป็นเลขชุดนะครับเนาะนะครับผมชนมาจากตัวเอาเท่านั้นนะครับเนาะอันนี้ชนศูนย์เลขศูนย์มาชนศูนย์เลขศูนย์มาชนเก้านะครับเนาะชนเก้าเลขเก้ามาชนหกเลขหกมาชนห้าเลขห้ามาชนหนึ่งนะครับเลขหนึ่งมาชนสี่เลขสี่มาชนแปดเลขแปดมานี่นะครับเนาะในเลขสูตรนี้นะครับ นะครับผมแล้วกลางงวดต่อมานี่ชนเจ็ดเลขเจ็ดมาชนห้าเลขห้ามาชนหนึ่งเลขหนึ่งมาชนเจ็ดเลขเจ็ดมานะครับนี่นะครับหลุดนี่นะครับงวดที่หลุดนะครับหกสี่นี่หลุดนะครับเนาะหลุดนะครับผมหลุดเป็นงวดแรกนะครับผมแล้วกะต่อมานะครับผมก็เดินต่ออีกนะครับ นะครับผมได้ชนศูนย์เลขศูนย์มานะครับแล้วก็ชนหนึ่งนะครับชนหนึ่งเลขหนึ่งมางวดนี้ก็หลุดนี่ครับเนาะเดินต่อนะครับเดินมาสองงวดแล้วก็หลุดนี่นะครับเนาะหลุดงวดห้าแปดนี่นะครับแล้วกะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะนี่นะครับงวดต่อมานี่ก็หลุดนี่นะครับเนาะงวดต่อมานี่ก็หลุดนะครับผมในเลขหลักสิบเจ้ามือซื้อนะครับแล้วก็เดินต่อเขามาอีกสองงวดชนเก้าเลขเก้ามานะครับชนแปดเลขแปดมาออกแปดศูนย์งวดล่าสุดนี่นะครับผมก็หลุดอีกนะครับเนาะเพราะว่ามันมีสูตรเดียวนะครับเนาะมันมีเลขห้าเพียงสูตรเดียวมันก็เลยหลุดนะครับเนาะเลขห้ามันมีอยู่สูตรเดียวคือสูตรที่หนึ่งนี่นะครับเนาะสูตรที่หนึ่งมันจะมีเลขห้าอยู่ตัวเดียวนะครับแล้วสูตรนี้มันไม่มีเลขห้าจับเทียบแล้วมันก็จะหลุดนะครับเนาะนะครับผมในหลักสิบตัวนี้สำหรับในงวดนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับผมงวดนี้เนาะนะครับเฮาประมวลผลออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆมันสิได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมหลักสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับเนาะแล้วก็สูตรที่สอง ห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เลขที่ส้นกันไปที่สี่ตัวคือศูนย์ หนึ่ง สองนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับในงวดนี้นะครับเจ้ามือสะอื้นนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเนาะ นะครับผมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอืมสี่ตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนาะศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับมันสิชนกันไปสี่ตัวนะครับสูตรนี้ปีกายนี่นะครับผมได้เฮโทตลอดเลยนะครับเนาะมันก็หลุดสี่งวดนะครับเนาะรวมทั้งหมดหลุดสี่งวดแต่ว่ามันบ่ได้หลุดต่อกันเด้นะครับเออมันหลุดต่อกันอยู่สองงวดนะครับเนาะแล้วก็เดินยาวนะครับเนาะงวดล่าสุดนี่ก็หลุดนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับ หลุดงวดนี้ คาดว่าจะสิเข้ามาอีกนะครับเลขตัวนี้นะครับสวยนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่นะครับเนาะนะครับผมมันไปชนสูตรหลักอีกแล้วครับเนาะศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่ไปชนสูตรหลักเลยนะครับเนาะสูตรหลักของเฮากับที่เฮาจับให้เพื่อนๆทุกงวดไปนั่นนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็คือตัวนี้เนาะนี่นะครับสูตรหลักของเรานี่ก็คือหลักสิบนี่นะครับเนาะ หลักสิบชุดเต็มนี่นะครับ นี่ครับศูนย์ หนึ่ง สามนี่ครับศูนย์ หนึ่ง สามนี่ชนตัวนี้นะครับนี่คือสูตรหลักนะครับศูนย์ หนึ่ง สามนะครับเนาะนะครับผมเอาใส่มาในหลายงวดแล้ว สอง สามงวดแล้วตัวนี้นะครับเนาะเดินข้ามปีนะครับเอาเฉพาะตัวของเขาเนาะนะครับผมนี่คือสูตรเจ้ามือสะอื่นแล้วบ้านที่นี่นะครับเพื่อนๆเจ้ามือสะอื่นในหลักหน่วยนะครับเนาะในหลักหน่วยนั้นเดินดีนะครับสูตรเจ้ามือสะอื่นเดินดีเดินข้ามปีมาเลยนะครับเนาะเดินข้ามปีมาแล้วก็นะครับผมเป็นเลขที่นะครับเนาะบ่หลุดนะครับไม่หลุดอยู่นะครับรวมทั้งหมดนะครับผมตั้งแต่ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าจนมาฮอดงวดปัจจุบันนี้นะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานี่รวมทั้งหมดหลุดสองงวดนะครับยี่สิบเจ็ดงวดหลุดสองงวดนะครับในสูตรนี้คือตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับชนตัวไหนมาตัวนั้นนะครับชนศูนย์มาศูนย์ชนเจ็ดมาเจ็ดชนเจ็ดมาเจ็ดชนสามมาสามชนศูนย์ศูนย์นะศูนย์มาหลักหน่วยนะครับชนแปด แปดมาหลักหน่วยชนเก้าเลขเก้ามาหลักหน่วยอันนี้มันเป็นหลักหน่วยนะครับเนาะชนหกนะครับเลขหกมาหน่วยชนสองเลขสองมาหน่วยชนสองเลขสองมาหลักหน่วยชนหนึ่งเลขหนึ่งมาหลักหน่วยชนสามมาหลักหน่วยนะครับชนสี่มาหลักหน่วยนะครับชนสองมาหลักหน่วยนะครับชนสามมาหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับผมนี่ก็ชนห้ามาหลักหน่วยชนศูนย์มาหลักหน่วยชนห้ามาหลักหน่วยชนศูนย์มาหลักหน่วยนะชนสี่มาหลักหน่วยนี่งวดนี้หลุดนะครับหลุดงวดแรกนะครับเนาะแล้วก็เดินต่ออีกชนสี่มาหลักหน่วยชนแปดมาหลักหน่วยนะครับเนาะ แล้วก็ชนเจ็ดมาหลักหน่วยแล้วก็ชนสองมาหลักหน่วยนะครับนี่ชนศูนย์มาหลักหน่วยนี่งวดล่าสุดนี่หลุดเป็นงวดที่สองนะครับเนาะ นะครับรวมทั้งหมดกับงวด งวดนี้นะครับยี่สิบเจ็ดงวดนี้งวดที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะยี่สิบเจ็ดงวดหลุดสองงวดนะครับเนาะแต่ว่าหลุดห่างกันครับเดินมาสี่ ห้า หกงวดนะครับผมจังค่อยหลุดเทียหนึ่งนะครับเนาะในช่วงหลังนี้นะครับแล้วบานสลังงวดนี้นะครับมันที่ชนกันไปที่สอง สองสูตรนี่ชนนะครับเนาะจับเทียบสองสูตรกับที่เก้า สอง สาม สี่ หกนะครับเก้า สอง สาม สี่ หกนะครับ นะครับผมเก้า สอง สาม สี่ หกอ้าวเก้านะครับเนาะสองนะครับเนาะเก้าแล้วก็สองนะครับแล้วก็สาม แล้วก็สี่แล้วก็หก นี่นะครับมันชนกันไปห้าตัวนะครับในหลักหน่วยตัวนี้สี่นะครับมันก็จะจับกันแล้วมันจะได้สี่ ห้า ยี่สิบได้ยี่สิบคู่นะครับเนาะได้ยี่สิบคู่ถ้าจับคู่กันบานที่นี่หลัก สิบล่างนะครับเนาะเพื่อนๆหลักสิบล่างนะครับตัวที่เฮาประมวลผลขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะหลักสิบล่างตัวที่ประมวลผลขึ้นมาใหม่เฮาประมวลผลขึ้นมาใหม่หลักสิบล่างนั่นนะครับเพื่อนๆเป็นหลักสิบล่างสองตัวนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งหลักสิบล่างตัวนี้นะครับเนาะ หลักสิบล่างตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับที่เฮาประมวลผลมาใหม่เด้อนะครับเนาะนะครับผมมันเป็นเลขสองตัวนะครับเดินมาทั้งหมดสิบงวดนะครับเนาะนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะนะครับผม ประมวลผลการตำแหน่งเข้าออกมาไปที่เรียบร้อยนะครับนี่เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่แล้วบานที่นี่นะครับผมประมวลผลนี่เก้ากับหนึ่งนะครับหลักสิบนะครับเก้ากับหนึ่ง หนึ่งมาหลักสิบได้หากับเจ็ดนะเลขเจ็ดมาหลักสิบได้สี่กับหกได้หกมาหลักสิบได้แปดกับศูนย์เลขศูนย์มาหลักสิบได้เก้ากับหนึ่งเลขหนึ่งมาหลักสิบได้หากับเจ็ดเลขหามาหลักสิบได้สี่กับหกเลขสี่มาหลักสิบได้เจ็ดกับเก้าเลขเก้ามาหลักสิบนะครับผมแล้วกลางงวดต่อมานี่ได้แปดกับศูนย์เนี่ยครับเนาะเลขแปดมาหลักสิบงวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆประมวลผลออกมาแล้วได้สามกับห้านะครับเนาะเลขหามาหลักสิบนี่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลมาแล้วได้ตัวนี้นะครับหนึ่งกับสามนะครับได้หนึ่งกับสามอันนี้สูตรใหม่นะครับเนาะสูตรใหม่เดินมาสิบงวดนะครับได้หนึ่งกับสามถ้าหลักสิบนะครับหลักสิบหนึ่งกับสามนะครับเนาะหนึ่งกับสาม นะครับถ้าหนึ่งกับสามนะครับเพื่อนๆมันจะชนทั้งสองตัวเลยหนึ่งกับสามนะครับหนึ่งกับสามนี่นะครับ ชนหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ชนสาม นี่นะครับเนาะเลขสูตรนี่เดินดีนะครับเนาะเดินดีนะครับในสูตรนี่สูตรใหม่นี่นะครับสูตรใหม่ล่าสุดของเรานี่นะครับเนาะนะครับผมในตัวนี้นะครับเนาะนะครับแล้ววานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ ในเลขตัวนี้มันก็จะมาเป็นแบบนี้วานที่นี่เทียบชนแล้วได้หนึ่งกับสามนี่ถ้าเขาจับคู่แต่ว่าตัวหลักหน่วยนี่นะครับเนาะตัวหลักหน่วยนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าประมวลผลสูตรใหม่อยู่นะครับในหลักหน่วยนะครับอันนี้เป็นสูตรหลักนะครับเนาะ นะครับผมเป็นสูตรหลัก นะครับผมตัวนี้เนาะนะครับอ่าบอแมนสูตรหลักสูตรหลักของเฮามันมาได้หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะนะครับอันนี้เป็นสูตรเจ้ามือสะอื้นนะครับเจ้ามือสะอื้นสองสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับผมในสูตรหลักของเฮาก็คือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือเฮาใส่เพื่อนๆเป็นประจำนะครับนี่นะครับในงวดล่าสุดมันหลุดนี่นะครับเนาะมันหลุดนะครับได้หนึ่งสองสามสี่ห้าในงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเนาะไม่มีเลขห้าในหลักหน่วยเลยนะครับผมนี่เป็นสูตรหลักที่เฮาใส่ทุกงวดนะครับเนาะหลายงวดมาแล้วนะครับสองสามสี่งวดมาแล้วนะครับผมมันก็หลุดนะครับงวดล่าสุดนี่แล้วบานที่นี่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้เจ้ามือสะอื้นถ้าจับคู่กันนะครับเพื่อนๆมันจะได้ยี่สิบคู่นะครับเนาะยี่สิบคู่บานในเลขหลักสิบมันชนกันไปที่หนึ่งกับสามนะครับหนึ่งกับสามนี่นะครับเนาะมันก็สิเป็น หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับแล้วก็สามเก้า สามสอง สามสาม สามสี่ สามหก นะครับเพื่อนๆมันสิได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะสำหรับอันนี้เจ้ามือสะอื้นนะครับเนาะสูตรที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องคือมันเดินมาตลอดทั้งปีนะครับเพื่อนๆบอกว่าจับให้เนี่ยนี่คือหลักสิบนะครับนี่คือหลักสิบเด้อนะครับผมนี่คือหลักสิบเจ้ามือสะอื้น นะครับอันนี้คือหลักหน่วยเจ้ามือสะอื้นนะครับน้องเป็นสูตรที่คู่กันมาทุกทุกงวดนะครับในปีไก่นี่นะครับในปีนี้เข้ากับสิมาลองเมืองอีกแต่ว่าในงวดล่าสุดนี่ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็หลุดตัวนี้ก็หลุดคือกันนะครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะหลุดหมดเลยนะครับผมแต่ว่างวดนี้อาจจะเข้าไม่อีกนะครับเนาะถ้าจับคู่กันมันสิได้นะครับเพื่อนๆเนาะมันจะได้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ ยี่สิบคู่ นี่นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าจับคู่กันนะครับอันนี้เจ้ามือสะอื้นนะครับเนาะอันนี้เจ้ามือสะอื้นนะครับถ้าเอาจับคู่กันสิได้ยี่สิบคู่นะครับเนาะนี่นะครับศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หก หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหก สองเก้าสองสองสองสามสองสี่สองหก สามเก้าสามสอง สามสาม สามสี่ สามหกนะครับถ้าเทียบใส่กับสูตรที่เฮาประมวลผลขึ้นมาใหม่ก็คือหนึ่งกับสามนี่ครับเนาะหนึ่งกับสามนี่เดินดียังบ่หลุดสิบงวดบ่หลุดอันนี้เลขสองตัวนี่นะครับเนาะเข้าหลักสิบอย่างเดียวนะครับเนาะนะครับผมแล้ววันที่นี่ถ้าจับไปหนึ่งกับสามมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับหนึ่งกับสามก็คือชุดนี้นะครับเนาะนี่ครับชุดนี้หนึ่งกับสามนะครับเนาะนะครับผมจะเป็นสองแถวนี่นะครับหนึ่งกับสามนะครับนี่แถวนี้นะครับแถวหนึ่งแล้วก็แถวสามนะครับ ที่เป็นเลขสิบคู่นะครับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเหลือสิบคู่นะครับเพื่อนๆสิบคู่นี้นะครับเพื่อนๆถ้าเอาเดี๋ยวแต้มร่วมนะครับแต้มร่วมมันมีหกตัวเดี๋ยวเขาจังค่อยสิเอาแต้มร่วมมาตัดนะครับเนาะเอาแต้มรวมมาตัดแล้วหกตัวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาสูตรที่มันเดินดีนะครับเอามาเทียบ แต้มร่วมจักสองสูตรนะครับเนาะเพื่อที่ให้ตัวเลขมันหน่อยลงแล้วก็เอามาจับแต้มนะครับเพื่อนๆเอาอันนี้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเนาะ เพิ่นกานะครับเพิ่นเพิ่นกับขอมานะครับเนาะขอมาว่าสูตรเจ้ามือสะอื้นเต็มสูตรมันเป็นแนวใดนะครับเนาะเพราะว่าปีไก่นี่มันก็โอเคอยู่นะครับเนาะเพิ่นก็เลยขอมานะครับเนาะนะครับผมแล้วเฮาก็เลยเอาตัวนี้มานำเสนอให้เพื่อนๆนำนะครับเนาะนี่นะครับผมหลักสิบนะครับสองตัวนะครับหลักสิบล่างสองตัวนะครับเนาะนี่นะครับผมการประมวลผลคือตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมเอาหลักพันนะครับผมหลักพันบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักร้อยครั้งที่สาม สองครั้งบวกเก้าคงที่ได้เลขสองตัวนะครับตัวที่สองบวกสองนะครับได้เท่าไหร่บวกสองนะครับเนาะสี่มาเลยนะครับเนาะนี่หลักพันก็คือเลขสี่นะครับอันนี้ก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่เลขหก หก หกเป็นสองนะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามเลขสอง สองครั้งเป็นสี่นะครับบวกเก้าคงที่ก็บวกกันเลยสี่บวกศูนย์ได้สี่บวกสองเป็นหกนะครับหกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้านะครับเก้าบวกสองก็ได้หนึ่ง เก้ากับหนึ่งเลขหนึ่งมากสินะครับเนาะเลขหนึ่งมาหลักสิบออกหนึ่งห้าตัวนี้กันนะครับเนาะเลขสามหลักพันหลักสิบตัวนี้ก็คือเลขห้านะครับเนาะหลักหน่วยก็คือเลขแปด แปด แปดเป็นหกนี่นะครับเนาะแล้วก็เลขหกตัวนี้ร้อยครั้งที่สามนี่หก หกเป็นสองได้สองบวกเก้าคงที่ก็บวกกัน สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเนี่ยเจ็ดมาหลักสิบนี่นะครับเนาะมันก็เดินแบบนี้นะครับเนาะในหลักสิบตัวนี้นะครับนี่คือหลักสิบนะครับผมหลักสิบสูตรใหม่นะครับเนาะสูตรใหม่ นะครับเพื่อนๆเดินแบบนี้เลย นี่นะครับเนาะเดินแบบนี้นะครับผมหลักสิบ สองตัวนี้มาหลักสิบอย่างเดียวนะครับมันก็ยังบ่ทันหลุดแล้วบานที่นี่ข้อสำคัญมันก็คือเลขตัวนี้มันชนสุดหลักนะครับหนึ่งกับสามนี่นะครับเราก็จะหมายไปที่เลขสามนะครับเนาะเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเลขสามมันดับเอาดับก็เอาไว้ก่อนนะครับเอาเลขดับไว้ก่อนเดี๋ยวให้เขาจับหลักเลขเด่นก่อนนะครับเนาะให้จับเลขเด่นก่อนนะครับเลขเลขดับเอาไว้เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนนะครับเนาะเลขเด่นเลขดับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาเลขเด่นก่อนนะครับเนาะนะครับผมอ่ามันสิส้นตัวใดกะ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 สร้างหัวมันเถาะบ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวเขาจับเลขเด่นก่อนนะครับเนาะนะครับผมการเลขสูตรนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะฝากเพื่อนๆไปเลยเลขหลักสิบ สองตัวนี้นะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับสามกับห้าเลขห้าเป็นหลักสิบเนาะนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเลขหนึ่งตัวนี้กับเลขสามตัวนี้ในงวดนี้นะครับชนแล้วนะครับเนาะชนหนึ่งกับสามนี่สูตรเจ้ามือสะอื้นได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับเนาะในงวดนี้นะครับแล้วก็หลักหน่วยเจ้ามือสะอื้นได้ตัวนี้นะครับชนมาเก้า สอง สาม สี่ หกนะครับเนาะนะครับผมมันสิว่ามีเลขหาจักหลักเลยนะครับเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับเนาะเดี๋ยวนะครับผมในคลิปต่อไปเดี๋ยวเขาสิมาลงสูตรใหม่ให้เพื่อนๆก็คือหลักหน่วยล่างสามตัวนะครับเนาะหลักหน่วยล่างสามตัวนะครับสูตรเก่าเฮามันหลุดไปนะครับเฮาก็สิประมวลผลมาใหม่นะครับเนาะ ในเลขหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างสามตัวนะครับเพื่อนๆในตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ในเลขล่างอยู่นะครับเดี๋ยวเฮาสิคั่นเลขล่างนะครับเฮาสิคั่นเลขล่างให้มันได้โตที่มันเด่นที่สุดนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวก็ขอนเข้ามาแล้วนะครับผมเฮาขอนเข้ามาแล้วเลขของเฮามาครับผมเลขเด่นคู่เด่นของเฮานั้นสวยอยู่นะครับในวันนี้เดี๋ยวเฮาสิฟันธงให้เพื่อนๆชุดเดียวเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับผมในเลขชุดนี้เนาะเดี๋ยวเฮาจังคอยมาเบิ่งนะครับในคลิปต่อไปเลขหลักหน่วยล่างสูตรใหม่สามตัวนะครับเดินมาสิบงวดคือกันว่ารู้จักเทียคือกันงวดนี้สิได้เป็นตัวใดเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเนาะคลิปต่อไปนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้แอดสิเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเพื่อนๆเอาสูตรเจ้ามือสะอื้นแล้วก็ฝากชุดนี้ให้เพื่อนๆไว้เลยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขหลักสิบล่างสองตัวนะครับเดินยาวมาสิบงวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับเนาะได้หนึ่งกับสาม สองตัวนี้นะครับสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเลขสองตัวเพื่อจะเทียบชนถ้ามันมีโค้งโควต้าอยู่ในนี้นะครับถ้ามันเทียบชนมันก็มีโอกาสที่สิมาหลายนะครับเนาะเพราะว่าเลขที่เดินดีเดินยาวที่มันยังว่าทันหลุดนี่มันก็มีโอกาสมานะครับเนาะนะครับเอามาเทียบชนสูตรหลักถ้ามันมีอยู่ในกลุ่มนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะมาเยอะมากนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเสียวยังซ้ำนี่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งหลักหน่วยล่างสามตัวชุดใหม่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเซียวเพียงสำนีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาสรุปเลขล่างเดี๋ยวกับฟันธงให้เพื่อนๆนะเราจังค่อยสิจับแต้มร่วมนะครับเนาะนะครับว่าแล้วก็จับตัวเด่นนะครับจับตัวเด่นแล้วจะเข้าแต้มรวมหรือไม่นะครับเนาะนะครับผมนี่คืออ่าเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเลขล่างก่อนเดี๋ยวเลขบนเฮากะนะครับเลขบนเฮากะจับ คู่ให้เพื่อนๆไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จังค่อยมาจับตัวเด่นนะครับแล้วก็จังค่อยมาจับโดยแต้มร่วมแล้วก็เอาหลักร้อยไปใส่นะครับเนาะแล้วก็สรุปฟันธงให้เพื่อนๆเลยนะครับเนาะเอาเป็นลำดับต่อไปนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้แอดเสียวเพียงซ้ำนี้นะครับผมลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะไปสองแถวนี้นะครับแถวหนึ่งกับแถวสามนี่ครับตัวที่เด่นนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สาม เก้า สาม สอง สาม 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 สี่ สาม หกนี่นะครับผมอยู่ในประมาณนี้นะครับผมในเลขเด่นเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้แอดเสียวเพียงซ้ำนี้ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนเนาะ ไกลเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอองตองคือเกาเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้เอส ซี โอ เพียงสมีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับสวัสดีครับ